เป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้พบฮีโร่เช่นคุณนะครับ เออเออเป็นเกียรติอะไรกันล่ะครับ ผมสิครับที่ได้รับเกียรติอย่างสูงเลยที่คุณมาหาผมถึงที่นี่น่ะ เออเออเออคิมซีฮุนหึงเฟย แกนะแก ที่กับฉันไม่เห็นจะเคยพูดแบบนี้มาก่อนเลยนะ ว่าแต่ ranker ระดับโลกทองมาทำอะไรถึงที่นี่กันล่ะ เออ คุณคือ เขาชื่อโอคังวูนะครับ เขาเป็นเหมือนกับพี่ชายแท้ๆของผมนั่นแหละ เอ๋ยงอน โอ้ คุณพี่ชายนี่เอง งั้นโซแสดงว่าสาวงามทุกคนที่อยู่ตรงนี้ ก็คือสหายของมังกรดาบสินะครับ ถ้าหากไม่เป็นการรบกวนมากเกินไป คุณช่วยแนะนำรบกวนสุดๆเลยล่ะ รีบบอกมาสักทีสิวะ ว่ามาหาซีฮุนถึงที่นี่ทำไม เออเออเอยอ่า น่าเสียดายจังเลยนะครับ ผมแค่อยากจะทำความรู้จักกับเพื่อนของคุณเอาไว้เฉยๆนะแต่ก็เข้าใจได้ครับ คุณเองก็ต้องระวังตัวเป็นธรรมดา เพราะผมยังไม่ได้บอกจุดประสงค์ในการมาในครั้งนี้สักทีเนอะ พี่คังวูเป็นอะไรของพี่น่ะ ชิ ก็เจ้านี่นอกจากจะหลีนายแล้ว ยังจะมาหลีซันอาอีก คุณซีฮุนครับ ผมมีอะไรจะถามคุณสักหน่อย คุณรับรู้ถึงการมีอยู่ของผู้ปกป้องบ้างไหมครับฮะ เกี่ยวกับการเลือกผู้ปกป้องที่จะมาช่วยเสริมกำลังให้กับระบบไกอาครับ สิ่งที่ระบบเลือกเพื่อช่วยโลกสินะค่ะคุณก็ด้วยเหรอครับ ครับ ผมคือหนึ่งในผู้ปกป้อง แสดงว่าผู้ปกป้องไม่ได้มีแค่คนเดียวสินะ ถ้าตัดเรื่องที่นายไปรู้ว่าซีฮุนเป็นผู้ปกป้องได้ยังไงออกไป แสดงว่าการที่นายมาถึงที่นี่ เพราะอยากจะชวนซีฮุนไปกอบกู้โลกด้วยกันว่างั้นเถอะ ก็ประมาณนั้นเลยครับ ผมอยากให้คุณซีฮุนไปคัดเลือกผู้พิทักษ์นะครับ เหอผู้พิทักษ์เหรอ ตอนนี้พวกเรายังไม่ได้มีชื่อเสียงมาก แต่เราขอยืนยันได้เลยว่าต่อไปผู้พิทักษ์นี่แหละ คือความหวังของมนุษยชาติ และถ้าได้คุณมาเข้าร่วมเป็นผู้พิทักษ์แล้วล่ะก็ คุณก็จะไม่รู้สึกสิ้นหวังเหมือนที่ผ่านมาอีกต่อไป เฮ้ผมเห็นสีหน้าของคุณที่จัดการกับเหล่ามอนสเตอร์ที่สถานีอีซูแล้ว ผมเห็นถึงความหวาดกลัวไร้พลังและความเศร้า ผมเข้าใจคุณดีครับ ถึงเปลือกนอกจะเป็นมอนสเตอร์แต่พวกเขาก็เคยเป็นมนุษย์มาก่อน แต่ถ้าคุณแข็งแกร่งขึ้นกว่านี้ คุณก็จะปกป้องพวกเขาทุกคนได้ครับ ถ้าคุณแข็งแกร่งมากพอ คุณจะสามารถจับพวกเขาได้โดยที่ไม่ต้องทำร้ายพวกเขาได้เลย เรายังสามารถควบคุมพวกเขาไว้ก่อนได้ จนกว่าจะเจอวิธีทำให้พวกเขาฟื้นกลับมานะครับ แข็งแกร่งพอที่จะจับโดยไม่ทำร้ายงั้นเหรอ ยังไงครับ พวกเรามีผู้พิทักษ์ที่มีพลังแห่งการปกป้อง ผมเองก็แข็งแกร่งขึ้นด้วยวิธีนั้นเหมือนกันครับ เพราะสิ่งนี้แหละครับทำให้ผมสามารถจัดการพวกลัทธิปีศาจในอังกฤษไปได้ ก็สมเหตุสมผลอยู่แล้วนะ พวก ranker ระดับโลกจะไม่มาจัดการกับพวกลัทธิปีศาจด้วยตัวเองกันนักหรอก เพราะงั้นเจ้าเรียวมะนั่นถึงได้มาขอความช่วยเหลือจาก player เกาหลีไง ถ้าซีฮุนเก่งขึ้น มันก็เป็นผลดีกับตัวเราด้วยล่ะนะ คุณซีฮุน พวกเราต้องการคุณนะครับ พวกเราต้องการผู้ปกป้องที่จะมาช่วยคุ้มครองมนุษย์ทุกคน จะมาร่วมมือกับพวกเราไหมครับ เออเออเออผม เฮ้อ ไม่คิดเลยว่าเราจะถูกปฏิเสธแบบนี้แต่ฉันจะโน้มน้าวเขาให้ได้เลยคอยดูสิหัวรั้นจริงนะจะมาเข้าร่วมกับพวกเราไหมครับพะผมจะขอคะจะเข้าร่วมผู้พิทักษ์ไปทำไมกันล่ะคิดว่าพวกนั้นจะปกป้องทุกคนได้จริงๆหรือไง ไม่คิดว่าเจ้านี่มันหลอกนายอยู่บ้างหรอ เข้าร่วมเปิดใช้งานอำนาจของผู้ใต้บังคับบัญชาคุณครอบงำผู้ใต้บังคับบัญชาได้สำเร็จขอโทษด้วยนะครับผมคงยังตัดสินใจตอนนี้เลยไม่ได้นะเออเออสะสีหุนเข้าใจแล้วครับผมกะว่าจะอยู่ที่เกาหลีสักพักหนึ่งถ้าเกิดเปลี่ยนใจขึ้นมาก็ติดต่อผมมาได้ตลอดเลยนะครับโชคดีนะที่เราเตรียมการไว้ก่อนแล้วมันไม่ได้ผิดอะไรหรอกที่ซีฮุนอยากจะไปที่นั่นแต่เขาจะโดนปลูกฝังความเชื่อผิดๆแบบนั้นไม่ได้เด็ดขาดเขาคือดาบที่บริสุทธิ์ที่อยากจะปกป้องทุกคนถ้าเขาต้องการอยู่รอดดาบของซีฮุนก็ต้องแปดเปื้อนเราไม่อยากให้สองคนนี้มานะนั่นใครเนะโดนจับได้ซะแล้วเหรอ
ตายซะเถอะอเล็กออสเบิร์น แกต้องชดใช้ที่มาขัดขวางแผนการของพวกเรา
นี่แกตามฉันมาตั้งแต่อังกฤษเลยงั้นเหรอยอมแพ้ซะเถอะ
เฮ้ยรอบนี้แหละฉันส่งแกไปลงนรกเอง
เฮ้อรอบนี้
เอ้ย
ดูท่าเจ้านี้น่าจะเป็นพวกลัทธิปีศาจในยุโรปที่อเล็กไปจัดการมาตั้งแต่เมื่อเดือนที่แล้วสินะแต่แค่ดูจากตรงนี้ก็รู้แล้วว่าปะทะกันอีกแค่ไม่กี่ทีเดี๋ยวการต่อสู้นี้ก็จะจบลงแล้ว ฝีมือห่างชั้นกันเกินไปเพราะเขาเป็นผู้ปกป้องงั้นเหรอ
เอ้ย เอ้ยน้อย ฆ่าฉันเลยเซ
เป็นฉากจบที่เศร้ากว่าที่คิดไม่ล่ะครับทุกชีวิตนั้นล้วนมีค่าชีวิตของคุณเองก็ไม่ต่างกันเฮ้ยไอ้บ้านนี่พูดจาไร้สาระอะไรของมันวะละทิ้งพวกลัทธิปีศาจแล้วกลับมาเริ่มต้นใหม่กันเถอะครับ
พามอะไรของแกอยู่
นี่น่ะเหรอสิ่งที่มันคิดเพราะงั้นก็เลยปล่อยให้พวกลัทธิปีศาจมีชีวิตรอดอยู่จนถึงตอนนี้เนี่ยนะแล้วไม่ใช่แค่นั้นยังจะมาฝากคำคมสวยๆให้กับศัตรูอีกบอกให้เจ้าพวกนี้กลับใจและเริ่มต้นชีวิตใหม่เนี่ยนะ
เอ้ย รอบหน้าฉันไม่ปล่อยแกเอาไว้แน่
เฮ้อย่าหยุดนะ
บอกให้หยุดเราคิดว่าฉันจะหยุดหรือไง
ละระวัง
เฮ้อ ชิสวยชะมัดล้างคอรอเอาไว้เถอะอเล็กออสเบิร์น
เออเออมาไม่นะเออ ทททำไมกันทำไมถึงเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นได้แกทำบ้าอะไรของแกน่ะคุณคังวูทั้งที่พวกลัทธิปีศาจโผล่มาอยู่ตรงหน้าแท้ๆแต่แกกลับปล่อยมันไป ถ้าแกฆ่ามันซะตั้งแต่ตอนนั้นผู้หญิงคนนี้ก็คงไม่ตายไปแล้วแบบนี้ไม่ต่างอะไรกับการที่แกเป็นคนฆ่าเธอหรอกนะถ้าถึงจะเป็นลัทธิปีศาจแต่ทุกชีวิตล้วนมีค่าเราไม่สามารถพรากชีวิตคนอื่นได้หรอกครับเฮ้ยน่าเบื่อชะมัดเพราะความเชื่อโง่ๆแบบนี้ของนายไงเลยทำให้ต้องมีผู้บริสุทธิ์ต้องตายนะทีนี้ยังจะพูดคำเดิมอยู่อีกไหมพระพูดอะไรของคุณกันล่ะครับผู้บริสุทธิ์ตายอะไรกันหา ผมปล่อยพวกลัทธิปีศาจไปก็จริงแต่ก็ไม่ได้มีผู้เสียชีวิตอะไรเลยนี่ครับไหนล่ะครับผู้บริสุทธิ์ที่ตายน่ะเฮ้